สวัสดีค่ะ มาค่ะปามาหาหมู่กินข้าวค่ะ มาค่ะปาได้ข้าวสวย กินกับ แกง แกงปลานิลค่ะ ใส่หน่อไม้ส้ม แล้วก็ใส่เห็ดที่ไปเก็บมาไหมค่ะ แต่คลิปเบิ่ง อ่า ก่อนหน้านี้เนาะค่ะ อืม แน่นอนเลยค่ะ แกงหน่อไม้ส้มแกงยามใดแซ่บยามนั้นค่ะ ว่าแต่อย่าใส่ปลาแดกเด้อ ปาบ่เคยใส่ปลาแดกดอก แล้วก็มัน มันบ่แม่นแนวที่เข้ากัน อ่า อัน อันนี้ก็คือแบบบอกรุ่นต่อรุ่นกันมาเนาะค่ะ แต่ว่าคันผู้ใดเคยแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาแดกกะ มันแซ่บบ่กะคอมเมนต์ได้เนาะค่ะ ทำข้าวหมกไก่ให้ลูก กินไปเรียน ทำไก่ชิ้นเดียว ทำให้เขาอย่างเดียว แม่เอาข้าวไว้กินกับ อาหารของแม่ อันนี้น้ำพริกปลากระป๋องค่ะ อืม เห็ด ดีใจเห็ดผึ้งหวานยังเหลือในป่าค่ะ แกงหัวปลานิลค่ะเนี่ย อืม ดอกนี้ลงมา กินช่วงไหนนอกไปเนาะคือดอกใหญ่นะ ดอกน้อยละค่ะ แต่มัน มันใหญ่กว่าปาก อืม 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 ขาส้ม แล้วกินง่ายๆนะคะ น้ำพริกปลากระป๋องอย่างหอมเลยนะ ปลากระป๋อง รุ่นแซ่บของนอร์เวย์นะคะ กินตั้งแต่เด็กยันคนแก่ เขากินกับขนมปัง ข้าวถ้วยใหญ่ จิ้มน้ำพริกปลากระป๋อง จะเข้ากันไหม กินเคี่ยงแล้วค่ะ ชิ้นนี้ลอดตาค่ะ ลอดสายตา ไม่ได้ตัดเลย หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง อืม อันนี้ใบแมงลัก อืม กินเห็ดบ่หมดเนี่ยสิได้กินปลาป่ะนะคะ กับหน่อไม้เนี่ย น้องหมาป่าปอนนั่งสูงนะคะ เพิ่นบ่มากวนนะ เพิ่นนั่งต่ำคือจั่งคลิปก่อน มาอยู่เคียงข้างเลยค่ะ หาหมู่กินข้าวนะคะ เพราะบ่เหงา กินคนเดียวมันก็เหงาๆเนาะ เป็นธรรมดา อืม ปลานิลเนื้อหวาน ต้องเอาเท้าใส่หน่อยไหมคะ เห็ดขาส้มมันคล้ายๆเห็ดปวกแต่ค่ะมันแกงใส่ หน่อไม้ดองเนี่ย เข้ากัน คล้ายๆเห็ดปวกน้อยๆนะคะ จำสมัยแต่กี้แต่ก่อนได้ ตอนเป็นเด็ก เห็ดปวก ปวกไก่น้อย เกิดใต้กอไผ่ ตามรากกอไผ่ เป็นบริเวณกว้างมาก กว่าจะเก็บได้โอ้ยใช้เวลา เป็นชั่วโมง แพ้ มันหน่อยเนาะค่ะ เก็บที่ได้กระตาหน่อยนึง มันอยู่เป็น วงกว้างมาก มั่งหัวปลา อันนี้ดอกใหญ่ผ่าครึ่ง ขุด อืม จุกได้แล้วเนี่ย ข้าวก็เยอะเห็ดก็เยอะวันนี้ เอาพลังมาค่ะ <laughs> กินเสร็จแล้วเก็บครัว เตรียมอาหารให้ลูก ข้าวหมกไก่ แล้วก็อาหารตัวเอง ปลาคือกินบึดเดียวนะคะ คือส่งสิอิ่มแล้ว กินเห็ด ข้าวไปจะหมดถ้วยแล้ว เนื้อปลาอีก คือถึงผู้เพิ่นกินไก่สองตัวนะคะ ต้องเทื่อสี่ตัว กับไข่สามสิบหน่วย นักกินของแท้เลย อันนี้ปลากินบ่ได้เสียว อาจจะได้เสียวนึงอยู่นะคะ ของเพิ่นนะคะ นี่เก่งมากเลยอ่ะ เสียงอะไร อืม แมงวันใหญ่มาและค่ะ หน้าป่าทรงสาวบ้านๆมากวันนี้ แต่ก็เป็นสาวบ้านๆนะคะ ธรรมชาติ ลงโทษแล้ว ผิวกาย ร่างกาย กระดูก อ่อนแอ เวลาอายุหลายนะคะ แต่สิ่งที่แข็งแรง คือจิตใจ และความรู้สึก ว่าบ่ค่ะ สังเกตเบิ่งนะคะ ร่างกายอ่อนแอตรงข้ามกับความรู้สึกและจิตใจ อืม เนื้อปลา ยังแซ่บเลยค่ะ ใครที่กิน ซูชิซาซิมิ ที่มาจากญี่ปุ่นเนาะ ที่เขาเป็นข่าวนะเนาะโอ้ น่ากลัวนะทุกคน ช่วงหลังๆเนี่ยเมืองไทย จังหวัดที่ปาอยู่เนี่ย อาหารอาหารญี่ปุ่นบูมมาก สิ่งที่คิดว่า หากินยากๆอ่ะ ที่อุดรบ้านปาเนี่ยเดี๋ยวนี้หากินง่ายแล้ว มันทั่วถึงเนาะค่ะ มันก็เจริญเนาะ อูนิไข่หอยเม่น เดี๋ยวนี้มีโปรโมชั่นละ โปรโมชั่นกินหอยเม่น แต่ว่า ศึกษาเบิ่งนะคะเรื่องกัมกัมมันตรังสี สิ่งที่ถูกปล่อยลงจากโรงงานแต่บ้านเฮาก็ คิดว่า ต้องกินแต่พอดีล่ะค่ะ กินกินแต่พอดีก็ อาจจะไม่ได้เป็นภัยร้ายแรงนะคะเนาะอิหยังก็คือกันนั่นแหละค่ะ เอาแต่พอดีไม่เยอะ เยอะไปก็เป็นผลเสีย ต่อร่างกายนะคะ กินหลายก็ยังอ้วนนะคะ กินสารพิษก็ต้องเป็นสารพิษในร่างกาย อืม ไปอิ่มแล้วไหมคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเนาะขอบคุณที่นั่งกินข้าวเป็นเพื่อนกัน ใครที่กินซีฟู้ด แถบๆนั้นเนาะค่ะเนาะ ทางญี่ปุ่นทางอย่างนั้น จีนเขางดนำเข้าแล้วนะเขาระงับนำเข้าแล้ว ในบางพื้นที่จากญี่ปุ่นเนาะแต่ว่าน้ำมันก็ไปทั่วทีปนะคะมันก็สิมาฮอดทาง ทางนี้แหละค่ะมันก็เชื่อมต่อเนาะมันไปกับเรือไปกับสายน้ำนั่นแหละ กินแต่พอดีกินพอชิมชิมพอรู้รส แต่ว่ามันก็สิกระทบมีผลกระทบต่อประเทศญี่ปุ่นอยู่นะคะที่ว่าเขาส่งออกนะคะเขาก็เป็นอันดับหนึ่งในการกินซูชิกินปลาดิบอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ ถึงเวลาที่เราต้องดูแลตัวเราเองนะคะ แต่ว่าสัตว์โลกอะเนาะ ก็ต้องเป็นไปตามกรรม คือว่าแหละ ขอบคุณที่ <laughs> นั่งกินข้าวเป็นเพื่อนกันอีกแล้วนะคะ รู้สึกว่าคนจะชอบมีเพื่อนกินข้าวเนาะ แต่ปาก็บางทีก็ ทำคลิปก็รู้สึกว่า มี passion แต่บางทีมันก็แบบว่ากินกินตาม กินตามหน้าที่เหมือนแบบว่าต้องกินให้ร่างกายร่างกายต้องการอาหารนะคะเนาะบางทีมันก็บ่ได้ รู้สึกว่าที่แบบ จะอยากกินจะหิวอะไรมากมาย แต่ว่าเราต้องกินเพราะว่าบางทีบางคนก็ต้องกินยากินอะไรเนาะ ก็ต้องกินอาหารลงไปด้วย แล้วก็ เครื่องในร่างกายก็ต้อง รอการย่อยอาหารเนาะก็ต้อง นั่นแหละ ก็ต้องทำงานควบคู่กันไปกับร่างกายในเมื่อเราต้องการให้ร่างกายเราแข็งแรงเนาะไม่งั้นมันจะยากไปหาหมอเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บาย